หาที่ก็
ซ่อนอะไรนะไม่มีทั้งนั้นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ย
มีการซ่อนใดๆทั้งนั้นแหละ ตั้ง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 
คันไปหลังกูคันไปหลังกูอย่าบังกู ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงที่พี่ตีบอก
<laughs> ทำไมนิ่งเลย
โอ้พี่ตายว่ะ
ฟังไม่ได้หูฟังเหรอ
ตายพี่ตีมันดังมันยิงกันดังไง
อ๋อ
ปังปังมันลงมาจะได้ไงกูว่าเออใครเปิดกล่องไว้เหี้ยไม่มีใครเก็บปืนไปด้วย ใส่กันอยู่ไอ้สัส อย่างงี้กูต้องเสือก
ไม่พูดอะไรวะเออไม่ต้องวิ่งไปไกลเลยกว่าจะไปถึง
ขอบใจสำหรับสองคิวไอ้เหี้ย
อ้าวป้องหวานเจี๊ยบดิ
มันสู้กันเองเว้ยพี่ตีสุดท้ายผมเป็นคนเก็บซากเฮ้ยไอ้เหี้ยรถมา
อ่า
กูเจอบิ๊กฟูส
อ้าว อ่ากูเก็บสอง
ราชาโรบล็อก
อ่ากูเก็บสอง
กลับไปเล่นโรบอกเลย มึงได้กลับไปเล่นโรบอกเลย
อ่ากูเก็บสอง อ้าวกูเก็บหมดเลยไอ้เหี้ย สบายเลยอะ
อ่า มาแล้วจอนมาแล้ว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 
ร้องแน่เลยโดนกูเก็บหมดเนี่ย อาบน้ำอ่ะอาบน้ำอ่ะเดี๋ยวกูอาบบ้างดิเฮีย
ตอนกำลังเช็ดตัว
ดีมาด
เออป้องใจิวองไปเล่นไป
เออกูไม่เล่นแล้วเฮีย โง่อย่าทำอีกนะ
อ้าวสวย
อย่าทำอีกนะ โยนไฟอะไรมึงอ่ะ โยนไฟอะไรมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโยนไฟอะไรมึงเนี่ย โยนไฟให้มันมันแม่นหน่อยไอ้เหี้ย เปิดไมค์ด่าแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยสโมกใครวะ
ไม่รู้ไม่ใช่ผมแน่นอน
โอเค
พี่ติรู้ไหมว่ามัน
โอเค
มันโยนไฟใส่ผมยับยับเลยอะแต่ว่ามันโยนใส่อะไรก็ไม่รู้อะ ผมก็ง้างเน็ตลูกเดียวพอ
เออดี เออดีเออ
เหลือตัวเดียวอะ ดูที่ทีมกูจะมีปัญญามันลงไหม
ไฟไร้คุณภาพ แบบนี้วุ้นน็อกเลยอย่างเงี้ย
ตัวเดียวจริงเหรอ เมื่อกี้มันห้าไม่ใช่เหรอวะ
มาลดลงไปคืนละ
มันขึ้นห้า
มันเหลือสี่ได้ไหมเฮ้ยมีคนเปิดของกลางว่ะ
ต้องมาอยู่กับกู มาอยู่กับกู กูก็จะแปลงร่างเลย
อะไรอะไรอยู่ไหน
สองตัวเลย
มาร์คมาร์คนี่มันแม่นดิ สองตัวเหรอ
สามตัว ไปอีกหนึ่ง
มึงอย่างนี้ไอ้เหี้ยวิ่งเข้ามา
เหลือเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวบ้านนี้เดี๋ยวบ้านนี้ เดี๋ยวบนบ้านนี้
บ้านไหนบ้านนี้แหละ
เออ ประเทศเกนะ
เออวิ่งออกมาแล้วกระสุนเฉย
เออ ประเทศเกนะ เออ
พี่ตีใช่ไหมเมื่อกี้
เออดีเออ
มันมันหลบเข้ามาแล้วเว้ยแต่ว่า แล้วกระสุนผมกำลังเดินทางอยู่ใช่ไหมผมยิงแบบยิงดักเลยอะกระสุนมันเดินทางอยู่แล้วมันก็ออกมาแล้วก็เป้งแล้วก็ตายอย่างเงี้ย
เออ นายธนากรชวนคุณ
ธนากรผิวเนนนะ เอาหมดแล้วเหรอ
โดนเลย มีบ้านชุบอะเสียปืนบ้านชุบอะเนี่ยคิวฟีดนี่แหละคิวฟีดนี่แหละ
ไอ้
ตัดเกิดไหมตัดเกิดมา
ไอ้ธง อันเนี้ย
ตัดเกิดไหมอ่ะ
อยากได้นะ เฮ้ยกูเห็นแล้วโล่งๆ
Watch out! Watch out!
มีบอทด้วยว่ะ
บอดเหรอ
แต่เมื่อกี้ไอตัวที่กูได้ยินไม่ใช่บอทนะ ไม่อยู่บ้านชุบ มันอยู่บ้านชุบแบบว่า
จะเอาไหมอ่ะ
ไปก็ได้เดี๋ยวกูแปลงห้างไปเลยขี่หลังกูมาแล้วเอารถตามไปอะไรเงี้ย
มันก็ต้องเป็นไอ้ก๊อตขี่หลังส่วนกูจะเอารถตามไป
ก็ยันตัวยัดบ้านชุบ มาเลยก็มาเลย
พูดจริงนะเนี่ย พูดจริงนะเนี่ย
ไป ตายเลยสิเว้ย
เมื่อกี้ป้องได้ยินว่าสีสวัสดิ์เฮ้ยมันล้านมึงอ่ะมันล้านบอทมึงป้อง
เฮ้ยมันรัดผมนี่หว่า
เออ
เฮ้ยนี่มันวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งกระทึกมัน
โดนไปเชี่ยหลายตัวป้องหลายตัวหลายตัว โดนบ้านนี้ โดน ชั้นสอง โดน
ไปขับรถเฮ้ยมันขับรถมาเหรอ
โดน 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 โดนอีกแล้ว สวย มาขับรถออกไปตัวหนึ่งอะ
พี่ตีต้องตามที่จริงพี่ตีต้องไปตามตัวขับรถนะ
ในบ้านมีสองตัวนะ นั่นสิ ก็ตามไม่ทันอยู่ดีอะ
อะไรเฮีย
น่าจะไปชุบ เออ ทางข้ามสะพานปะ
เสือกดักกูเฉยเฮีย แต่ก็เห็นไหมตอนมันขึ้นมามันนั่งนิ่งๆเลยเว้ย
เออ
แต่ว่า reflex reflex มันช้าไปหน่อยอ่ะโอ้ยมันหลุดแล้วมั้งนี่
เฮ้ยมันขับไปแล้วป้องมันขับไปเสามันขับไปเสามันขับไปเสา ข้ามสะพานแล้ว
ไอ้ก้อนมึงเฝ้ามึงมึงเฝ้าเฝ้าไว้
ไปเลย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 เดี๋ยวไปเป็นที่
เฝ้าไว้เฝ้าไป
เออ
ผมยิงมันเจ็บแล้วไปเตะเมื่อกี้ มันข้ามสะพานไปแล้วเหรอ
เออ ข้ามแล้วข้ามแล้วมันไปเสาชุบชัวร์
เสือกมาเปลี่ยนของตรงนี้เฉย
ถ้ามันทันก็ได้เดิน
ว่าทำไมรถความเยอะจังไอ้เหี้ย
ถ้าทันก็ได้ตัดเลยอะ
ไม่ต้องเออแล้วก็เก็บไม่ให้หมดเออ
เออว่ะ
เอาคิวลงมาแจกฟรีก็ดีเออ
ตะกี้ได้เรียน อุ้ยเชี่ยสโคปแปดเออแต่ไม่ใช้ว่ะตอนนี้ไม่เล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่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 
รถไฟรถไฟรถไฟ
ร้อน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 
หมูรถไฟร้อนหมูรถไฟ
เอ้ยเอาหาย
หายเฉย
มันข้ามจริงหรือว่ามันเข้าเมตา
ไม่ไปไม่ไปเสานี่เหรอ
มันเข้าไมต้าเปล่าพี่เด
ไม่พี่เห็นพี่เป็นรถมาข้ามเลยพี่เห็นรถมาข้ามเป็นคันเลย แสดงว่ามันไม่ชุบหรือมันก็หลอกเรา
น้ำมันหมด
ทุกอย่าง มันอาจจะเลี่ยง
มันน่าจะหลอกเราน่าจะไม่ชุบว่ะ
หรือไม่ก็ชุบแล้วไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้พี่เป็นไปไม่ได้เลย
ชุบแล้วออกเลย ประตูบ้านเปิดแล้วบ้านเปิดหมดแล้วป่ะ
แต่ว่าถ้าชุบอะถ้าชุบอะไม่เป็นไปไม่ได้เว้ยเราเร็วเราเร็วอยู่นะ อย่างน้อยมันต้องรอรับเพื่อนมันอะถูกไหม
ไม่แน่ จริงอยู่
มันมันไม่น่าฉลาดขนาดนั้นอะ
ไม่แน่ว่าเสียงที่เราได้ยินอาจจะใช่นะ
ดูจากการเล่นแล้วเมื่อกี้ทีมไม่ได้ฉลาดนั้นหรอก
ก็มีส่วน
ก็เรียกดิ
ขนาดนั้น
เรียกเหรอ
เรียกแล้วมั้ง
มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอกเมื่อกี้ น่าจะจุกเราอะ
ป้อง
มันไม่น่าจะคิดได้
W W กับ กับอะไรวะ
เล่นไปถ้าจะเล่นเล่นสไนเล่นไป
เออ
เราอยู่ตรงนี้
โอเค
ผมมีแกระเทพอีกอีกอันหนึ่งอะใครต้องใช้ไหมใครจะเอาไหม
กูใส่เป็นห้องกูอะ
ไปแล้วเหมือนกัน
โอเคงั้นก็ไม่ต้องใช้ทุกคนละ
มันมีใครเอา
เยี่ยมมีใครต้องการหรอวะ สถานะสถานสถานนี้ไม่สามารถปิดได้ต้องจอดรถก่อนถึงปิดได้หรอวะ
อ่าฮะ
สถาอะไรวะสถานะขณะนี้ไม่สามารถปิดหลังคาได้
ฮะ ว่าแต่
คืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออทำไมวะ
มึงติด skin กูบอกกูตัวใหญ่เกินเนี่ย
มันก็เหี้ยแล้วไม่มีงั้นเลย
<laughs> เกมมันไม่ฉลาดขนาดนั้น
ถ้าอย่างงี้นี่แม่งนัก
อ้าวได้ละ
นักฮิตบ็อกสวยมากเลยครับ
ไม่ปิดได้แล้วเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยรถเทพ
อ๋อนี่ไงก็เปิดของก่อนดีกว่า ไปเปิดของก่อน รถเทียบนี้ต้องเล่นสี่คน
กูรถดูท้ายด้วยเผื่อมีท้ายสต็อกให้กู
มีอยู่แล้วมีของแต่งครบอ่ะ
โอ้กระสุนเอ็นฟิวเข้ม
อุ้ย โอ ดับเบิลยู เลยเหรอวะ
สวยงาม
อันนี้เดอะสต็อก สต็อกสต็อก
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอ้ย W สี่สิบนัดเลยเว้ยเฮีย ดูดิว่ามันจะได้ยิงไหมตอนเนี้ย
เกียร์สต็อกกู
กูจะรอดูว่ามันจะได้ยิงไหม
โหลดโหลดด้วยนะ โหลดออกมายัง
หลุดออกมาแล้วพี่สี่สิบนัด
เออ
เราจะรอดูว่ามันก็จะได้ใช้ไหม จะซื้อของแล้วก็ไปซื้อ อันนั้นอันนั้นเล่นอันนั้นเล่นไปเรื่อยจริงไอ้เหี้ย
คือแบบคนมาทำงานกับพี่แล้วไอ้พ่อแบบแบบดิจิตอลดิจิตอล
อืม
เติบพ่อไอ้พ่อขึ้นรถไม่ได้คือหนึ่ง
ใช่กูกดขึ้นรถอ่ะ
อ่า
มันเลยเป็นคนนั่งอ่ะ แล้วด้วยด้วยความที่กูเป็นคนขับตลอดใช่ไหมพี่ติมันต้องติดนิสัยปุ่มเร่งที่เดิมใช่ไหมผมก็กดปุ่มเร่งแล้ว
อ่า เออ
แต่ว่ารถมันไม่ออกเพราะว่าผมเป็นคนนั่ง
เออ
อืมแล้วก็จอดอย่างนั้นอ่ะ
ยาอ่อน
ไปหมดเลยไอ้เหี้ย กูก็เซ็งไงแบบ วีรถโคตรไวเลยว่ะร้อยยี่สิบเลยเหรอวะ
แม่งไปยกตีไอ้
เฮ้ย
มันไหวจริง
อ่ะอยากซื้ออะไรไหม
ไม่มีแล้ว
กูก็ซื้อกูก็ซื้อจนหมดแล้วเมื่อกี้
เหลือบาทนึงอะตังค์อะกูซื้อของแค่ของแต่งสไนกูอย่างเดียวนี่หมดแล้วเนี่ย
มีน้ำมันไหมอ่ะ กูมีสามสิบบาทอะ
น้ำมันไม่มี กูขาดแค่สต๊อกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนอนยิงนั่งยิงเอา
อุ้ยอุ้ยตุกตุก
มันกระตุกด้านไหน งั้นกูไม่ทิมนะ
กระตุกทางซ้ายดิแต่ตอนนี้ไม่มี
กูยังไม่ได้ยิงเลยกูไม่ทิมดีกว่าให้ก๊อตได้ยิงฟรีดีกว่า ตีเดาได้วงวี
ถ้ามึงจะไปทิ่มมึงต้องให้กูอยู่ไกลๆอะแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ตรงนี้ไม่คุ้นๆว่ะ
ไปกันนะ
โอ้ยตุกตุก
เฮ้ยเราไปอยู่เขาเดิมไหมเขาที่เราได้แชมป์ตานั้นอะ
เออไปกันไง เออว่ะป้องเออว่ะ
กระตุกแล้ววะเฮีย หรือว่าเราไปอยู่บนบอลลูนไหม
มันปล่อยยังวะแต่
นี่ไงไอ้สัตว์รถ
ไปอยู่บนบอลลูนไหม
รถดรอปวะ
ไปอยู่บอลลูนไหมไอ้เฮีย
อยู่บอลลูนนะ แล้วก็กระโดดหาที่เล่นนะ
ไม่แล้วก็อยู่บนบอลลูนกันแหละไม่ต้องกระโดดหาใครทั้งนั้นนะ
เออ เราคิดดีเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง
โอ้จมไปทั้งครึ่งคันแล้วมึงยังไปได้เยี่ยมจริง
ไอ้เฮียกูลูกสูบลูกสูบบลูทูธด้วยสัส เฮ้ยนี่ปั๊มเหรอวะ
ๆเครื่องมึงไม่นอก เอ้ยมันมีที่นี่ด้วยเหรอปั๊มอ่ะ
ปั๊ม มีมีมี
ไม่เท่ว่ะ
ก็เวลาเล่นเพโหลดก็มาบ่อยนะ
เฮ้ยมีร้านด้วยไอ้เฮีย
เวลามาเอาเครื่องบินเนี่ยตรงแถวเนี้ย
ไม่ได้สังเกตเลยพี่
จะซื้ออะไรไหมกูมีสามสิบบาทแต่กูโยนไม่ให้อะ
โอ้
เอาเข้าตัวอีกแล้วพี่เดียวอะไรไหมพี่ดีจะซื้ออันนี้ไม่ใช่เหรอแบรนด์เนม
เฮ้ยใครตังเหลือเอ้ยตังเหลือไม่เหรอซื้อที่ซ่อมดิพี่ดิซื้อที่ซ่อมทิ้งไว้ดิ
เออ
กระสุนลูกซองมินิเพิ่ม
วงบีบแล้ว
โอ้ถังน้ำมันเก็บไปก่อน ได้ตังค์มาอีกห้าบาท
ไป
อ่ะ เก็บมาทางล้อทั้งที่ซ่อมมาป้อง
วงบีบแล้ว กะแบบตลอดไปเนาะ
ตลอดไปเลย
ไม่ใช่มันกระตุกจัดเลยด้วยเนี่ย เอาไอ้ที่แล้วกูโอ้โห
ถ้ามันบวกอยู่นะกูจะไม่กลับมารับมึงอ่ะกูจะตรงไปอย่างนั้นเลยก็
ไอ้ปุ่มแดกยากับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถป้อง
ปุ่มยกเลิกมันอยู่ใกล้กัน
รถขึ้นเขา รถมันขึ้นเขา สองคัน
มาทีมเขาเราอะ เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นบอลลูนแม่งไอ้สัส
อยู่นี่ไม่ได้
งั้นเราก็เล่นนี่อะงั้นเรา
พูด
เชื่อได้ไหมอะ
ก็เล่นนี่ป้อง
เฮ้ยลูกก็มีไอ้สัส
เล่นนี้เลยให้ให้ก๊อตเล่นอะให้ก๊อตเล่นเลยอะ
ไอ้กดยิงได้ไหมมึงลองใส่หัวมันดิเฮ้ยแต่ตรงนี้มีข้างหลังมา
ปล่อย
นี่เหรอ
ได้นะเนี่ย ข้างหลังมาได้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เออ แต่แต่แต่ตรงนั้นมันลงอันนั้นไงตรงนั้นมันลง flare ป้องอย่าเลย เราเล่นนี่แหละ flare มันลงอะ
ด้านหลังมันคือไอ้บ้านส้มที่ไอ้กดมารถเมื่อกี้นะ งั้นพี่ติระวังหลังอะ
เออ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
ก็เปิดได้ปะล่ะ
Watch out! Watch out!
นอน ถ้ากูบอกขึ้นรถคือโดดขึ้นรถเลยนะให้ไวเลยนะ
มันก็มาเอา flare airdrop อยู่ดี
ไม่เห็นตัวเลยบ้าง เห็นแต่รถควันขึ้นนะ
งั้นรอ
อยู่กูยังไม่เห็นเลย กูว่าอาจจะเป็นคันที่กูเห็นนะป้องน่าจะเป็นคันที่กูเห็นว่ามันขับ
ใช่ใช่น่าจะเป็นโคเป้คันนั้นแหละมั้ง ตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะบ้านเนี่ย
งั้นงั้นอยู่แปดวิอ่ะจะเล่นไหมมึงจะยิงต่อไหมแปดวิงั้นกูจะเข้าวงนะ ไปท่านทีมละ
ไททันวิ่งใส่วะไททันวิ่งใส่วะ
ไป
โอ้มันอยู่หลังเขานู่นนะเฮีย ก็ดีกว่าปะไปดีกว่าปะ
ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวท่านหมดแล้วอ่ะ
อืม เฮ้ยมันไปเลื่อนไอ้ที่ยิงเรานี่ว่า ตอนต้นเกม
มาบ้านไหนดีวะกูไม่เล่นบ้านนะไอ้เหี้ยถ้าเล่นบ้านก็เอ้ยเออบ้านนี้เล่นได้วะ
อุ้ยแหลกอีกอุ้ยแหลกว่ะ ทำไมมันแหลกวะ
อาจจะมีตัวนะ
มันแหลกมากแหลกมาก
นี่ไงโคเป้มันไม่อยู่แล้วน่ะ อ๋อรถอยู่นู่นเลยสัตว์
Watch out! Watch out!
รถสี่รถสี่
ลงดัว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  บ้านเทพหน้าบนก็เล่นนะ
แปลงร่างไปแล้วกัน
บ้านเทพก็น่าเล่นนะแต่ผมเล่นบ้านสูงนี่ดีกว่า
รถสี่แปลกจอดแปลกๆว่ะ
จะอยู่ที่หมอ
ตัวอยู่ไหน
แล้วเซเว สามสิบวิสุดท้ายกูใช้ให้คุ้มเลย
มันจอดตรงนี้ได้เลยเหรอรถสี่
กลับมาให้ได้สิบวิอะสามสิบวิได้ไงเหลือสิบวิแล้วพี่ กลับมาให้ได้เลย
อ่าไม่ใช่ว่ามันใช้ปักยังไงปักแล้วปักเลยไม่ใช่เหรอ
ได้ไงไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมันน่าเคยบอกกู
ถึงเวลาก็คือปิด
ไอ้มันบอกกู
ถึงเวลาคือปิดปิดพร้อมกันหมดเลย
อ้าวกูโดนหลอก
ใครหลอกก็ มันปิดพร้อมกันหมดเลยนะมันบังคับปิดเลยทุกคนพร้อมกันจะปิดพร้อมกันหมดอะ
คนในตี้กูเนี้ย คนในตี้กูจะหมดเนี่ย
ไม่ใช่ว่าหมดไม่ใช่ว่าแบบไอ้ปุ่มใช้หายเยอะนะ
เฮ้ยรถรถรถมา
มันบังคับปิดเลย อะไรอะไรอะไร
ใครมาเฮียป้อง ใต้เขาเราตรงถนนที่เรามา
Watch out! Watch out!
น็อกหนึ่งไอ้เหี้ยโอ้โหมันยิงกูแล้ว อย่าซ้ำ
ไม่ไม่บอกเพื่อนไว้เฮีย
กดให้หน่อยบ้าง กดให้หน่อยกดให้หน่อยหน้ากู
Marked a location. Location.
ช่วยตัวเองอยู่ ไปมาแล้ว
Help!
โอ้โหเหี้ยไฟกู
เอาตัวล่างก็มีเหรอ
ดึงได้ไหม
โอเค เดี๋ยวกูลงไปดึงตัวเองได้โอเคไม่ได้ละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาอย่างไวเลยสัตว์กู
ไอ้เฮียเล่นแล้วมึงไม่เล่นลึกจังอะ
อ่า
ไม่ตอนแรกกูมาดูไอ้ตรงนี้ไงแล้วมันขึ้นมาชาร์จกูแม่งจะสลิงออกไปตัวข้างหน้ามา
อุ้ยเน็ตไอ้เฮีย
เฮ้อ
เฮ้ย
โอ้รู้เยอะจังวะ